ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องปริซึมเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะคะ เราเนี่ยรู้จักรูป2มิติอย่างเช่น สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม แต่ทีเนี้ยเราจะต้องเริ่มดูเรื่องของรูป3มิติเข้ามาแล้วอย่างเช่น ทรงลูกบาศก์แบบนี้หรือว่าทรงปริซึมนะคะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ค่ะสำหรับรูป2มิติเนี่ยเราจะมีมิติอยู่แค่2ด้านก็คือความยาวกับความกว้าง แต่พอเป็น3มิติเนี่ยทำให้เรามีตัวแปรอันที่3ขึ้นมาเป็นมิติที่3ขึ้นมาก็คือมีความยาวความกว้างมีเหมือนกันและเพิ่มขึ้นมาคือความลึกหรือบางทีก็เรียกความสูงก็ได้ค่ะ ทีนี้นะ รูปเรขาคณิต3มิติที่เราจะเรียนในชั้นม.ต้นทั้งหมดนะคะ 1 คือรูปปริซึม 2 คือรูปทรงกระบอก 3 คือพีระมิด 4 คือทรงกรวย และ 5 คือทรงกลม เราจะพบว่ามีรูป3มิติเยอะมากที่เราต้องเรียนทั้งหมด 5 รูปด้วยกัน แต่ว่าเราจะมีการแบ่งเรียนในหลักสูตรใหม่นะคะ โดยม.2 เทอม1เนี่ยเราจะเรียนรูปทรงแค่2อันก็คือปริซึมกับทรงกระบอกเท่านั้น ส่วนอีก3อันที่เหลือนะคะ เราจะเรียนในม.3 เทอม2 อีกที แต่ถึงแม้เราจะแบ่งเนื้อหากันนะ ไอเนื้อหาเรื่องปริซึมกับทรงกระบอกเนี่ยก็ต้องนำไปใช้ในตอนม.3 ด้วย ดังนั้นเมื่อเรียนแล้วห้ามลืมนะคะ ทีนี้เรามาเข้าดูเรื่องของปริซึมกันก่อนดีกว่า ปริซึมเนี่ยคืออะไรดูชีทหน้าที่ 5 ไว้ด้วยนะคะ นิยามของเขาอย่าลืมไฮไลท์ส่วนสำคัญนะ เขาบอกว่าปริซึมเนี่ยคือรูปเรขาคณิต3มิตินะ ที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปหลายเหลี่ยม ไฮไลท์คำว่ารูปหลายเหลี่ยมเลยค่ะ แล้วฐานทั้งสองอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ไฮไลท์ด้านข้างด้วยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปริซึมนั่นเองมาดูส่วนประกอบของปริซึมนิดนึง เห็นที่พี่แลเงาสีชมพูนะคะ ดูในชีทด้วยจะเป็นตำแหน่งที่พี่ชี้ลูกศร2อันออกมาเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกมันว่าหน้าตัดหรือว่าฐานก็ได้นะ ซึ่งปริซึมก็คือลักษณะจะมี2หน้าตัดแล้วก็มีฐาน ให้ดูให้ดีนะคะ หน้าตัดหรือฐานในที่นี้เนี่ยเขาจะขนานกัน หมายความว่าถ้าเกิดเราเลื่อนมาประกบกันเนี่ยจะสนิทกันพอดี ไม่มีอันไหนเอียงที่เลื่อนมาแล้วมันจะเฉือนกันไปกันมา ไม่มีนะจะขนานกัน ทีนี้ไอ้ด้านที่เหลือเนี่ยที่อยู่รอบๆนะคะ เราเรียกว่าด้านข้างนั่นเอง อย่าลืมจดลงไปในชีทด้วยนะ โอเค keyword สำคัญนะคะ ย้ำเมื่อกี้ที่พี่ให้ไฮไลท์นะ 2หน้าตัดนั้นต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยม ย้ำนะคะว่ามี2หน้าตัด หน้าตัดเดียวไม่ได้ด้วยนะ 2 อีกอันนึงก็คือด้านข้างเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ทีนี้เรามาฝึกดูกันว่ารูปไหนเนี่ยมันเป็นปริซึม รูปไหนมันไม่เป็นเนาะ นี้มาดูกัน อย่างรูปนี้เมื่อกี้พี่ใช้เป็นตัวอย่างเราเลยรู้ แต่เรามาวิเคราะห์กัน เราจะเห็นว่าที่พี่แรงเงาสีชมพูเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมมี2หน้าตัด แล้วก็เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้วย แล้วก็ขนานกันด้วย แบบนี้ถือว่าผ่านเกณฑ์ข้อแรกของเราค่ะ เกณฑ์ข้อที่ 2 ต้องดูด้วยว่าไอ้รูปด้านข้างนั้นเนี่ยมันเป็นพวกสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผ่านเกณฑ์3ข้อแสดงว่ารูปนี้เป็นรูปทรงปริซึม ลองดูอีกรูปทรงหนึ่งสิ ใช้เกณฑ์เหมือนเดิมตลอดนะคะ รูปนี้ค่ะหลายคนอาจจะรู้จักแล้วแต่ลองมาดูกัน เราจะเห็นว่าหน้าตัดของเราเนี่ยเป็นรูปอะไร วงกลม วงกลมจัดเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือเปล่า ไม่เป็นนะคะ อันนี้เนี่ยแค่เกณฑ์อันแรกก็ไม่ผ่านแล้ว จริงๆเราสามารถตอบได้เลยว่าไม่เป็นปริซึมเนาะ แต่เรามาดูด้านข้างด้วย ด้านข้างนอกจากจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยยังเป็นผิวโค้งด้วยนะ ดังนั้นไม่เข้าเกณฑ์2ข้อเลย เพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยไม่ใช่ปริซึมค่ะ แต่เราเรียกมันว่าทรงกระบอก ซึ่งเราจะเรียนต่อไปนั่นเอง ขออีกตัวอย่างหนึ่งอันสุดท้ายแล้วเนาะ อย่าลืมเกณฑ์มี2อันเสมอนะคะ ดูอันนี้ค่ะ ข้อนี้เนี่ยมีรูปหน้าตัดกี่อัน มีอันเดียวไม่ผ่านเกณฑ์ข้อแรกเลย หน้าตัดเนี่ยมันเป็นรูปเหลี่ยมจริง แต่ว่ามันดันมีแค่หน้าตัดเดียว ปริซึมต้องมี2หน้าตัดนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ตั้งแต่แรกแล้ว เราตัดไปเลยก็ได้ แต่ขอมาดูด้านข้างนิดนึงนะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาบอกว่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วเนี้ยด้านข้างเป็นอะไร สามเหลี่ยม อันนี้ก็ไม่ผ่านเกณฑ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ปริซึมเนาะ แต่ว่าเป็นรูปพีระมิด ซึ่งจะเรียนในตอนม.3 นั่นเอง